สวัสดีค่ะ ช่องตัวดำตัวดีพี่หยกกับน้องนิชานะคะ วันนี้หยกจะมาไอหยกอะจะมารีวิวไข่แฝดกันนะคะ ไข่แฝดจะหน้าตาเป็นแบบนี้ค่ะ ลูกใหญ่มากเลยค่ะ ใหญ่กว่าไข่ปกติ แล้วมันจะมีสีออกขาวๆค่ะทุกคนหยกก็ไม่รู้เหมือนกันนะคะ ว่าไข่แฝดเป็นยังไงนะคะ ไม่รู้มันเป็นยังไง
หนูก็มา
เราจะมาทำเมนูไข่เจียวกันค่ะ ก่อนอื่นเราต้องมีไข่แฝดนะคะ
ได้ค่ะ
เดี๋ยวเราจะมาต่อไข่แฝดกันค่ะ
ได้ค่ะ
ไข่แฝดดูเหมือนเนื้อมันไอ้นี่มากเลยนะคะทุกคน
ใช่ค่ะโอ้ เฮ้ยหนูขอบอก
ว้าวนั่นไง
ว้าว มีสองลูกค่ะทุกคน
แม่หนูอยากบอกว่า
แต่มันไอ้นี่ค่ะไม่เป็นไรค่ะ
มีไข่แดงสองอัน
แม่หนูอยากบอกว่า
ตีเลย ตีเลยใส่ซอสไหมคะ
นี่ค่ะ อันนี้ชาตีแบบนี้ค่ะ
เออเก่งมาก
โอเคค่ะ ค่อยๆตีค่ะ ก็จะใส่น้ำปลาแล้วก็หอมใหญ่กันนะคะ เดี๋ยวเราตีก่อน โอเค นิชาใส่ไปเลยค่ะ เดี๋ยวหยกก็จะช่วยน้องทำใส่เป็นนิดเดียวพอเดี๋ยวมันเค็มอีกนิดนึง อีกนิด โอ้ย พออ่ะตี น้องดูเหมือนน้องแพ้เค็มอ่ะ
อ่ะ ใส่หอมใหญ่
โอเคหอม
หอมอันใหญ่เหรอ
อ่ะ
หอมใหญ่อ่ะใส่ลงไปใส่ลงไปนิดเดียวพอ นี่นะคะเราจะทำเมนูไข่เจียวแฝด หอมใหญ่ <laughs>
ไข่ยัง
พอยังอ่ะมา นี่ตัวใหญ่มาก
นี่ค่ะก็จะเป็นสีขาวนะคะ เบอร์อะไรไม่รู้ค่ะ <laughs> น่าจะเบอร์
หนูก็ไม่รู้เหมือนกัน
0ค่ะ
ฟองเดียวก็พอเนาะ
ค่ะ พองเดียวเราก็อิ่มกันแล้วค่ะ
ป่ากินกันดีกว่าป่าเจียว
สองฟอง
มาค่ะ
กันดีกว่า
เราก็จะกำลังจะทอดค่ะ ก่อนที่กำลังจะทอดนะคะ ฝากทุกคนกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe เป็นกำลังใจให้ช่องตัวดำตัวดีพี่หยกกับน้องนิชาด้วยนะคะ นั้นเรามาเริ่มทอดกันเลยค่ะกดเปิดเครื่องอ่ะค่ะ
ไปไม่
แล้วก็เลือก โอเคค่ะ เราใส่น้ำมันก่อนนะคะ นี่ค่ะน้ำมันเราใช้เป็นน้ำมันหมูนะคะ รอให้มันเดือดสักครู่นะ น้ำมันร้อนแล้วเราก็ใส่ไข่ลงไปเลยค่ะ ตอนนี้ของเราเริ่มเดือดเลยนะคะ แต่เราไม่รู้ว่าใส่ลงไปได้ยัง รอให้มันเดือดอีกนิดนึงก็ได้ค่ะ น่าจะเดือดเต็มได้แล้วค่ะ เรามาเริ่มใส่กันเลยดีกว่าค่ะ ใส่ไข่นะคะ
อ่ะ
นี่ค่ะไข่ก็หน้าตาเป็นแบบนี้ชายอยากใส่ใช่ไหม
แม่
อืมเอาเร็ว
ใส่ลงไปแล้วนะ อู้ น่ากินไหมคะทุกคน
หนูอยากลองทำบ้าง
เอารอก่อนสิอ่ะ นี่นะคะ เหลืองแล้วนะคะ เราก็จะมาเอาขึ้นกันค่ะ นะคะรอให้มันเหลืองอีกนิดนึงนะคะ ตอนนี้นะคะเราก็ทอดเสร็จแล้วค่ะ เราก็จะมาลองชิมดูนะคะว่ามันเป็นยังไง ไข่เจียวแฝดหอมใหญ่ หรือใครจะช่วยตั้งชื่อช่วย ใครจะตั้งชื่อให้ไข่เจียวอันนี้ คอมเมนต์ได้นะคะ คอมเมนต์ด้านล่างเลยค่ะ นี่เรามาชิมกันดูนะคะ ร้อน <laughs> อร่อยค่ะ น้องทำมาลองชิมไหมคะ งั้นคลิปนี้เราขอลาไปก่อนนะคะ เดี๋ยวเราพูดไปแล้วค่ะ บ๊ายบาย เจอกันคลิปหน้า